挽回。ヒヒョウザビマラ。
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม D-ROYSER อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาอยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวอ่า อาบาราเรนจิสีเขียวนะฮะ ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับ เบียคุยะ ซึ่งสี มันตรงกับชุดที่แล้วนะฮะ ไอเคนปจิกับป้าอุโนฮานะนะฮะ โอเคนะครับเรนจินะครับจะเป็นสังกัดยมทูตครับหัวหน้าหน่วย ธรรมตายคือปลดปล่อยบังไคฮิโอซบิมารุติดสถานะแผลฉกรรจ์นะฮะ แล้วก็คุณลักษณะโซ เมื่อพลังกายเต็มนะฮะ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีค่าพลังขั้นสูงสุดทั้งหมดนะครับ พลังชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ พลังโจมตี หกร้อยสี่สิบหก พลังป้องกัน สามร้อยหกสิบห้า critical สามร้อยสามสิบเจ็ด แรงดันวิญญาณ แปดร้อยสามสิบเก้า นะครับ และตัวนี้ <coughs> สามารถใช้บังไคได้นะฮะ โดยการกดที่รูปหมุนๆนะฮะ ตรงข้างๆปุ่มโจมตีเห็นไหมครับ ปุ่มนี้จะเปลี่ยนเป็นร่างบังไคมาสู้แทนนะครับ โดยจะมีเวลารีทั้งหมด สามสิบ วินาทีนะครับ สำหรับร่างบังไคนี้ skill passive นะครับ เพิ่มอัตราสร้างสถานะผิดปกติหลังเปลี่ยน สิบ วินาทีนะครับ ลดเวลาสถานะเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง Ability เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็ม เพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมปาร์ตี้นะฮะ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงของยมทูต ถ้าทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสอง ยกเลิกการศัตรูนี่ยกเลิกการศัตรูเป็นอะไรที่เดี๋ยวนี้ต้องมีเนี่ยเพราะว่าการตีติดการ์ดเป็นอะไรที่หงุดหงิดมาก มาต่อกันที่สังเวียนกันเลยนะครับครับ ไม่ตายเพิ่มค่า status ทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ skill passive เพิ่มอัตราสร้างสถานะผิดปกติหลังเปลี่ยน สิบ วินาที เวลาสถานะเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง ตี้นะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะเมื่อพลังกายเต็มเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมด สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเวลาสถานะอ่อนแรง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมหรือปาร์ตี้เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงทักษะของยมทูต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสอง ยกเลิกการศัตรู เพิ่มค่า status ทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรนจิสีเขียวนี้นะครับ อ่า มันเป็นตัวที่ ทำให้ค่า อะไรนะ ค่าพลังโจมตีทั้งหมด สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มนะครับ ซึ่งตัวที่ควรเอาไปลิงก์ก็คือพวกที่ สามารถเพิ่มพลังกายตัวเองให้เต็มได้ หรือว่าบางตัวที่ใส่ ใส่ลิงก์เพิ่ม อ่า เพิ่มเลือดนะครับ เวลาเข้าเข้า field แต่ผมว่าตัวที่เหมาะจริงๆ คือตัวที่สามารถเพิ่มพลังกายตัวเองได้ระหว่างต่อสู้เลยคือป้าอุโนฮนะสีเขียวนะฮะ แล้วก็จะมีอิจิโกะนะฮะ สีเขียว ไอ้ร่างกรนะฮะ ร่างที่มาจากกรตัวนั้นก็เพิ่มพลังได้ครับ ตัวที่เพิ่มพลังได้ผมว่ามันจะเหมาะกว่า เพราะว่าเมื่อเราโจมตีเมื่อเราเพิ่มพลังนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ตัวนี้ไป แล้ว ถ้าใส่กับป้านะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็นทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทุนเดิมของป้ามันจะมีเฉพาะเมื่อพลังกายเต็มเหมือนกันนะครับ มันก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วป้าเป็นตัวที่ พี วี อี โหดมาก เป็น top พี วี อี ในช่วงนี้เลย อืม ซึ่งก็เป็นตัวที่ผมว่ามันน่าจะทำมาลิงก์กันแหละ น่าจะใช่เลย โอเคครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วเล่นก็การเล่นก็ไม่ได้แย่นะครับ การเล่นการหลบ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีค่อนข้างไวครับ โจมตีไว ไวกว่าเบียคุยะนะฮะ ที่มาคู่กัน โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน D-ROYSER สวัสดีครับ